เฮ้ย สวัสดีทุกคน วันนี้คาวบอยกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ สาเหตุเป็นเพราะว่า Summer Heat ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งคลิปนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นคลิปสั้นๆ รีวิวถึงความเปลี่ยนแปลงของ chapter ที่ 6 แล้วกันนะทุกคนนะ ส่วนสรุปเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นคลิปหน้านะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยผมรบกวนทุกท่านช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อีกประมาณ 990,000 Subscribe ผมก็จะครบล้านแล้วทุกคนแค่นั้นเองแค่ 900,000 เองทุกคน <laughs> ช่วยกันกดสิครับ ผมจะได้เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งในด้านวงการของเกมเสี่ยวนะครับ พูดไปเรื่อย พูดเพ้อเจ้อไปวันๆเข้าเรื่องดีกว่าทุกคน ถามว่า chapter 6เนี่ยมันคุ้มค่าไหม มันคุ้มค่าไหมพี่ ถ้าผมจะไปกด Patreon ให้พี่แกเขาคำตอบสั้นๆแบบตอบแบบ no brainer นะ ไม่คิดเลยนะ คุ้มสาเหตุเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงเลย เอาล่ะมาพูดถึงข้อแรกครับ ข้อดีของ chapter นี้เลยนะที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือปริมาณของคอนเทนต์นะครับถ้าหากว่าคุณเล่นแบบอ่านทุกตัวอักษร แล้วก็เก็บแบบทุก route แล้วก็คอยหาพวกแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแบบพวก Easter egg ต่างๆนานาพวกภาพที่เอาไปเปิดใน extra อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะคุณจะได้ประมาณ 1 ชั่วโมง จนถึง 1 ชั่วโมงครึ่งคุณจะได้ประมาณนี้เลย ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณอ่านไวอ่านช้าแค่ไหน อาจจะฟังดูเวอร์นะ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอพี่ จริงครับ มันค่อนข้างเต็มอิ่มนะทุกคนนะสำหรับ1 episode ได้ 1 ชั่วโมงครึ่ง ผมถือว่ามันเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อเลยทีเดียว ข้อต่อไปครับหนีไม่พ้นเรื่องแอนิเมชันที่โคตรจะมีคุณภาพ คุณภาพจัดๆเรียกได้ว่าแบบสวยเทียบกับเกมค่ายดังๆ ค่ายใหญ่ๆที่เดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นแพลตฟอร์มเกมเสี่ยวซะแล้วอ่ะเปิดแข่งกับ Steam ซะแล้วอ่ะเออค่ายนั้นแหละไม่พูดชื่อค่ายไหนนะเอาเป็นว่าแอนิเมชันเขาดีเทียบเคียงกับเกมของค่ายนั้นได้เลยนะครับมันดียังไงอ่ะมันลื่นไหลอะทุกคนแม้ว่า loop มันจะสั้นนะซึ่งก็แน่นอนนะคงจะสั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมนี้ก็ไม่ได้ทีมใหญ่อะไรมากมายนะครับแต่ว่า loop สั้นแต่สั้นด้วยคุณภาพเหงื่อเป็นเหงื่อการเคลื่อนไหวนี่คือแบบไหลเลื่อน น่าจะประมาณสัก 244 fps ได้เวอร์ไป พูดออกนอกเรื่องอีกแล้วอ่ะดูดิเออโทษทีผมตื่นเต้นไปหน่อย เอาเป็นว่าแอนิเมชันน่ะคุ้มค่ามากๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นแอนิเมชันที่มันเสียวเบิ้มอะไรขนาดนั้น แต่คุณจะรู้สึกว่าอุ่นใจเว้ยอัปเดตหน้าๆเนี่ยพอถึงเวลาที่มันต้องเสียวเบิ้มเนี่ยกูจะได้คุณภาพประมาณนี้ แล้วกูจะรู้สึกจุใจอย่างแน่นอนมันขนาดนั้นจริงๆข้อต่อไปครับเราต้องพูดถึงข้อนี้จริงๆอ่ะทุกคนนะมันคือข้อที่ค่อนข้างมีความสำคัญต่อสายเนื้อเรื่องสายสืบเนื้อเรื่องอย่างมากเช่นผมนะครับนั่นคือการพัฒนาของตัวละครหรือ Character Development วงเล็บใหญ่ๆน้องเมียนั่นเองฮะน้องเมียหรือน้องมาเรียเนี่ยทุกคนจะจำได้ในฐานะของการเป็นเพื่อนสนิทของเรา เป็นเพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กแต่ก็แค่นั้นเลย น้องไม่ได้มี character อะไรที่ชัดเจน ถ้าเราดูเผินๆก็จะดูเหมือนเป็นเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่ดูปุ๊บก็รู้เลยว่าไม่สมหวังแน่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบวันๆก็ไม่ทำอะไร นอกจากนั่งอยู่บนหัวมุมของห้องแล้วก็ร้องไห้ แล้วก็แอบหึงเรา แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะเอาเราเป็นผัว มันเกิด complex อะไรในหัวของแม่งก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะเอายังไงกับชีวิตของมันดี แต่จู่ๆครับตั้งแต่ chapter ที่ 5 นะก็มีความเปลี่ยนแปลงของตัวละครที่ชื่อว่าเมียนะ ผมไม่ spoil นะเผื่อใครยังไม่ได้เล่นแล้วเผื่อมาดูรีวิวนะครับแต่คุณจะรู้ดีว่า chapter ที่ 5 น้องเปลี่ยนไป และค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะและในทางที่ดีด้วย ต่างจากเกมของค่ายหนึ่งครับ ที่ตอนแรกตัวเอกของเรา มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะแน่วแน่ แล้วก็มีความฉลาดเฉลียว มีความมุมานะ แต่พอยิ่ง chapter มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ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 จู่ๆตัวละครจากที่ฉลาดฉลาดก็กลายเป็นเอ๋อซะอย่างนั้น ติดหีซะอย่างนั้น แล้วก็ทำทุกอย่างพังซะอย่างนั้น ว้าว เห็นไหมฮะ ความแตกต่างดีกับแย่มันเป็นยังไง คนสามารถเอาไปเทียบเคียงได้ แต่ผมไม่พูดถึงชื่อนะ ว่าตัวละครนั้นมาจากเกมอะไรนะครับ ข้อดีข้อต่อไปครับ บอกเลยว่า <laughs> ค่อนข้างที่เป็นข้อดีที่ค่อนข้างตลกดีนะ แต่ก็มันก็เจ๋งดีนะครับ ข้อต่อไปเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าทุกคนยังจำตัวละครที่ชื่อว่าเฮเลนได้เนี่ย เธอเนี่ยจะเป็นตัวละครสายโจ๊กสายฮาที่จะมาในลุคของผู้หญิงเปรี้ยวทรงผมสีเขียวนะครับ แล้วจู่ๆครับไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ chapter ที่ 6 เธอดูสวยขึ้นในสายตาผมเฉยเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ยังไงทุกคนสามารถมาคอมเมนต์ได้นะครับว่าทุกคนคิดว่าเฮเลนสวยขึ้นหรือเปล่านะครับใน chapter ที่ 6 นี้นะฮะข้อดีข้อต่อไปครับ ถือว่าเป็นข้อดีของเหล่าบรรดาแฟนคลับของน้องบรีโซฟีและน้องเมียเป็นแน่แท้ทุกคนนะเพราะว่าสามสาวเนี่ยเขาได้บทไปเต็มๆสำหรับ chapter นี้นะครับใครที่เป็น simp ของบรีหรือโซฟีเมียเนี่ยก็จะรู้สึกแบบอุ่นใจฮะเพราะว่าได้คอนเทนต์กันไปแบบแน่นๆนะครับแอบจะมีอิจฉาเมียนิดนึงครับเพราะว่าน้องเมียเยอะเยอะเยอะไปนิดนึงนะอยากจะให้เจียดมาทางอีฟบ้าง เพราะว่า simp อีฟอย่างผมตอนนี้จะลงแดงตายอยู่แล้วทุกคนนะ ก็ประมาณนี้จริงๆมันมีมากกว่านี้นะแต่ผมนึกไม่ออกว่ามันตี 5แล้วด้วยผมรีบมาทำคลิปเฉยเลยเอาเป็นว่ารอดูวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ได้นะครับผมจะรีบทำการสรุปเนื้อเรื่องเอาแบบกระชับกระชับเบิ่มๆให้ทุกคนเลยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะฮะสำหรับ chapter ที่ 6 ของเกม Summer Heat จริงๆเยี่ยมมากภูมิใจประทับใจปลื้มปิติยินดี อะไรมันจะขนาดนั้นวะ What the fuck ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยอะไรที่ผมพูดผิดไปขอโทษด้วยนะครับ สามารถเข้ามา correct ผมได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะฮะยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยอีกทีนะครับ